สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียวโตปี 2007 ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ Cruise Control ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้แนะนำไปรถคันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เอกสารนะคะในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ โทรปรึกษาได้เลยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ รถสีบรอนซ์ทองนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาค่ะ มีแอร์ตอนหลังต่างหากนะคะ เย็นทั่วถึงนะคะ แอร์เย็นขับดีค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียวโตปี 2007 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ